สวัสดีค่ะรีวิวของยันหมาอันนี้ค่ะ มันจะกลายเป็นสัตว์อันนี้เองค่ะ
อ๋อ มันจะกลายเป็นสัตว์เหรอคะทำยังไงครับที่ทำให้มันกลายเป็นสัตว์
มันคือแคปซูลก่อนใช่ไหมคะ มันเป็นแคปซูลเนาะ แล้วพอเราแช่น้ำ มันจะก็จะกลายมาเป็นสัตว์เลย ตอนนี้น้องมีสัตว์อะไรมั่ง
สัตว์นี้และก็สัตว์นี้
อ๋อ
สัตว์
อ๋อ ง่ายจังรีวิวง่ายง่าย
อ่านี่มีไดโนเสาร์
เออ มันเป็นหมวดหมู่อยู่
ไดโนเสา
ตาแก่ออกมาเลย
ร์ แล้วก็อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี
ทะเล
้
สัตว์น้ำ Sea Animal ใช่
สัตว์น้ำทะเลนี่อะไร
อีกอันหนึ่งอะไรอีกอันหนึ่งอะไร
อันนี้
อันนี้ farm animal ก็คือสัตว์ในฟาร์ม
อ๋อสัตว์ที่อยู่ในฟาร์ม
พวกหมูเห็ดเป็ดไก่ อืม
ว้าว น้องอยากจะแกะอันไหน
แต่อันนี้
เอาไดโนเสาร์เนาะ
แกะไดโนเสาร์เหรอคะอ่า
นี่น้ำป้าป๋ากับแม่เตรียมไว้ให้แล้วแกะใส่น้ำได้เลยค่ะ
มาลองดูเลยเนาะ มีน้ำแล้ว มีมีทั้งหมดกี่ตัว มีทั้งหมดกี่ตัว
ไหนนับให้ดูสิ
นับมีทั้งหมดกี่ตัว
วันจูจุย
อ๋อ มีทั้งหมดสามแพ็คใช่ไหม
สามแพ็คนะคะโอเค
อ่าโอเคแกะเลย
เราจะมาแกะไดโนเสาร์กันก่อนเนาะตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมมันจะกลายเป็นไดโนเสาร์ได้ยังไงเนี่ย
นี่ เร็ว เอาเลยแกะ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 
อ่า เดี๋ยวแม่แกะให้นะคะ
เดี๋ยวแม่แกะให้เนาะฮะระวังหก
กัดฟันตัวเอง
อ้าวกัดฟันตัวเองทำไมอะคะอืมอ้าว
อ้าว
เดี๋ยวให้น้องเป็นคนใส่เนาะ เอาลองเลย มันจะกลายเป็นไดโนเสาร์ยังไงเนี่ย อันนี้ ว้าว เป็นเหมือนยาเลย แคปซูล
ไหน
คือใส่ทั้งแคปซูลเลยใช่ไหมคะอ่าอ่าน้องใส่เลย
อืม อ่าน้องใส่ไปเลย
ใส่ในน้ำ ไม่ต้องแกะ อ่า ใส่เลย
อืมอ่า
อ้าว
แล้วก็รอดู เดี๋ยวใส่ใส่ไปเยอะๆเลยก็ได้
อะ ใส่ต่อ
เราดูสิอันไหมหรือว่ายังไง
เอาใส่อีก ใส่อีก ใส่อีก ไหน อะ อ่าสองสักสี่ตัวก่อนนะ อ่า โอเค ดูซิมันจะมีอะไรมั่ง ต้องรอกี่นาทีเอ่ย
รอดูไปนะ ไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกัน เคยรีวิวแล้วช่องเขาแต่ลืม
เอาเอาแล้วก็
อืม
เอาอีก
เดี๋ยวมันก็มาเองอะน้องรอดูไปเรื่อยดูดู
น้องรอดูสิรอดูสิ
เออกดลงไปน้ำไป
อะกดลงไปกดลงไปอะอืมอืมใกล้ยังใกล้ยัง
มายัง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 
จะใกล้ร่างยัง กดจิ้มน้ำจิ้มน้ำไหนอะมันจะกลายเป็นไดโนเสาร์ได้ยังไงเนี่ยฮะ
รอดูสิ
เออน้องก็แช่ลงไปสิลูก
เอ๊ะจะมายังเนาะ
อืม อื
อื
ม
มตื่นเต้นไหมคะได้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 
อะรอรออะแม่กดลงไปดูดิ มันไม่โดนน้ำหรือเปล่า มันยังไม่แตก
อืม
อืม
ใจเย็นต้องอดทน
อ่า เฮ้ยเฮ้ยมันจะบวมแล้วได้หรือเปล่า จะบวมแล้วมันจะบวมแล้ว อันนี้แม่ลองกดแช่ดูอืมอะ มันไม่จมน้ำอะ แม่ลองแช่ไว้ดูนะ
สิ
อืม
เร็วสิเพื่อนๆรอดูอยู่เนี่ย
อื ม
อันนี้เราอันนี้เราเปิดไว้เฉยๆ
เออนั่นอะแม่กดอันนี้ไว้
อืม
ดูวันไหนใครจะมาก่อนกันอืม
อะ
ทำไมมันยังไม่เป็นอะ หรือว่ามันต้องแกะแคปซูลไหมตัวเอง
อ้าว นี่ไงเขาเขียนว่าต้องใส่น้ำอุ่นหรือน้ำร้อน
ทำไม อ้า
นี่
ว โอเค
ต้อง
เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวแม่
นี่ต้องเขียนว่าใส่น้ำอุ่นหรือน้ำร้อนนะคะ
อ๋อ มีอยู่แม่มีน้ำอุ่นอยู่
โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งน้องน้องอย่าบีบน้องอย่าบีบเดี๋ยวแล้วมันจะออกมาเองลูก มันจะออกฟุบมาเองเลย เดี๋ยวเราเดี๋ยวแป๊บแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวแม่เอาน้ำอุ่นมาให้ อ่า นี่แหละเล่นโดยไม่อ่านเนาะ นี่เขาเขียนอยู่นี่เห็นไหม
อ่า นี่นะ
ใส่น้ำร้อนหรือน้ำอุ่น
อะ เดี๋ยว
อ่า ผสมกันก็ได้เดี๋ยวมันจะร้อนเกินนะ
อืม
ตรงนี้น้องๆที่ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งน้องอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งก่อนลูก
อย่าทำตามนะครับน้องๆที่ดูอย่าทำตามน้ำร้อนนะถ้าอยากจะใช้น้ำร้อนต้องบอกผู้ปกครองนะคะ
อุ้ยร้อนร้อนร้อน ร้อนร้อน อะเดี๋ยวแม่ผสมน้ำอะเทลงไปเลยเนาะอันนี้อะ
เออเทไปเลยก็ได้
อ่า
อ่าทีนี้รอดูเฉยๆลูก
อะ
ไม่ต้องจับแล้วเนาะเพราะมันจะร้อนมาก
เออ น้ำร้อน อ๋อ
อืม
อะ
ดูสิเป็นยังไง ไหนมายังมายัง
เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
นี่นี่นี่ตัวนี้มาแล้วนี่เห็นไหม
สีส้มมาแล้ว สีส้มมาแล้ว
ดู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 
ใครค่ะ
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
ดูดูโอ้มาแข่งกันแข่งกันดูซิใครจะออกมาก่อน
อุ้ยชมพูก็มาแล้วชมพูก็มาแล้ว
นี่ตัวนี้
เฮ้ยอ้าวอ้าวอ้าว
โอ้
เฮ้ย
ดูซิใครจะพึดออกมาก่อนกัน
เอ๊ะนี่ไง
เฮ้ยมาแล้ว ว้าว มาแล้วลูกมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
อืมเริ่มเห็นเป็นรูปร่างแล้วนั้น
อ้าว
มีขา มีหาง
ว้าว
เอ๊ะ
ว้าวไดโนเสาร์โอเค
มันจะบอกออกมา
อ่าอ่าอ่า
อืม
เดี๋ยวมันยังไม่เสร็จเลยลูก มันต้องให้มันออกมาให้หมดก่อนนี่โอ้ว้าว
ว้า
นี่ออกมาแล้ว นี่ออกมาแล้ว
ว ว้า
ทำไม
โว้
สิบเกนน้อยออก
ว
ว
โว
มา
นี่ไงไดโนเสาร์จริงด้วย
้นี่ก็ออกมาแล้ว
นี
ว้าวสอง่ตัว
นี่
ทีนี้อีกสองตัวมายัง
มาเร็ว มาเร็ว มาเร็วไหนเดี๋ยวแม่ลอง
ทำไมสองตัวนี้ช้าจังเลย
เอาสีพอพอ
ออกมายังไง
เอาสีพอพอ
อืมสองตัวอันนี้แกะอะไรนี่นี่ตัวอะไร
อะทีนี้แม่ใส่ปลาไปดูที่ปลาปลา
อ๋อ sea animal
ตื่นเต้น ตื่นเต้น
อืม ชอบไหมจ๊ะ
แต่จะเอา
มี
เอานี่สีส้มออกมาแล้วนี่
เอา
อ้า
ว้าว
เอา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 เป็นแมงมุม
อันนี้ ไหนอะนั่นนั่นนั่นตัวอะไรแม่ก็ไม่รู้นะนั่นน่ะ
เอาเป็นเอา เป็นแมงมุมเป็นแมงมุมแมงมุม
หืม
แมงมุมค่ะแม่จะเดาแมงมุม
มันเลือกไม่ได้ไงลูกเราไม่รู้มันคือตัวอะไร
เออ เราไม่รู้อะไรเป็นตัวอะไรเขาไม่ได้บอก
อืม
เราต้องรอดูเอาเองเลย
อ่า
ว่ามันจะเป็นตัวอะไรมามั่งอ้าวนี่ออก
นี่นี่
เย
แล้ว โอ้ออกมาช้ากว่าเพื่อนเลยตัวอะไรเนี่ยอ่า
้ อ่านี่แม่ใส่ปลา
ไดโนเสาร์ดูคล้ายๆกันหมดเลยเนาะดูไม่ออกเลยตัวอะไรเป็นตัวอะไร
อืม
อ่า
ไม่ชนกันค่ะ
อ่า มาแล้วไดโนเสาร์มาสี่ตัวอะแม่ใส่ปลาลงไปดูซิมันจะออกมาเป็นปลาอะไร ว้าว สนุกอะ สนุกอะ
มันเหมือนยาเลย
เหมือนยาเล
เออเหมือนยาเลยน้อง
มัน
ย
เคยกินยาไหมคะ
เหมือน อืมคือค่ะ
จริงเหรอ เป็นยาเป็นเม็ดหรือเป็นน้ำ
น้ำ
น้ำ
อร่อยไหม
อะไร
น้องกินเองใช่ปะ
มันมันหวาน
อ๋อหวานเนาะ เวลาป่วยก็ต้องกินเนาะจะได้หายใช่ไหม
ไหนปลามายังหืมปลามายัง รอรอ
นี่นี่นี่
อันนี้ไดโนเสาร์ไหนน้องดูสิอ่า
ว้า
อ๋อ มันก็เป็นเหมือนโฟม
ว ไม่ใช่ฟองฟองน้ำ
เออ ฟองน้ำ ฟองน้ำ
กินได้ไหมคะ
กินไม่ได้ค่ะห้ามเลยนะคะ
ว้ายกินไม่ได้ นี่คือของเล่น
ห้ามกินเลย กินไม่ได้นะคะ
นี่นี่
เฮ้ยเอ้ยมาแล้ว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 ดูเร็วจะเป็นปลาอะไร
ไหนไหนไหนใกล้ออกแล้วใกล้ออกแล้วดูสิเป็นตัวอะไร
จะเป็นปลาอะไร
อืม
นี่
เดี๋ยวรอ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 
ลุ้นรอลุ้นรอลุ้น
รอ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 
ทำไมมันเป็นแบบนี้ค่ะ
ค่ะ มันกำลังละลายออกนะลูก ตัวแคปซูลมันกำลังละลายเห็นไหม
ได้แค่สิบดิน
สกรีนไหน
ไม่สิบดิน
อ๋อ นี่คือศาสตร์อะแม่ลองใส่ดูไปดูอีกเนาะ
อืม โอ้เพียบเลย
ดูซิมันจะได้เป็นตัวอะไร
มาดูอันนี้
ลุ้นกันลุ้นกันเป็นตัวอะไรดีโอ้เยอะมากเลยเนาะ
เออ เดี๋ยวนะ
โอ้น้องใจจดใจจ่อมาก โอ้
ไหน
ฮะ
นี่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 
ไหนอะไร
เอ้ยมาแล้ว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 
ฮะใกล้ออกแล้วใกล้ออกแล้ว ดูไว้นะเฝ้าดูไว้นะ
นี่น้ำแข็ง
ฮะอะไรน้ำแข็ง
น้ำแข็งอะไร อ่าอันนี้ต่อไปเป็นฟาร์มนะคะ
น้ำแข็งอะไรไม่ใช่
อ่าน้องใส่ลงไปฟาร์ม เอ้า
เอ้าไม่ลงเอาไหม
ใส่ให้ลง ใส่ให้ลง อ่า
พามยายค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นสัตว์ ที่อยู่ในฟาร์ม
farm animal อืม
พามยายค่ะ
นี่ค่ะ อะอะใส่ไปอ่า
ฟาร์มเลี้ยงสัตว์ไงพวกสัตว์ในฟาร์มอะพวกแกะ พวกแพะ
ใช่
ม้า หมู
เออน่ารักอะน่ารักดี
วัวพวกนี้
อะ อะ
น่าอันนี้ปลาหมึกแน่เลย
นี่ ไหนดูซิ มายัง อะ เดี๋ยวอันนี้แยกไป
นี่นี่นี่
นี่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 
ไอ้บอเสร็จแล้วออกมาก่อนก็ได้ มาใส่เอามาใส่จานเมื่อกี้เออเอามาใส่จานก่อน
เนาะ อะ อะเดี๋ยวแม่แยกออกมาก่อนนะ อันนี้ไดโนเสาร์อ่า
ย้อนไหมคะ
อันนี้อุ่นๆแล้วค่ะลูก
นี่เซตไดโนเสาร์
อ่า อ่ามาแล้วมาแล้ว อุ้ยมาแล้วนี่ปลามาแล้วป๊าป๋า
อ่า ไหนไหน อะตัวอะไรมั่ง
นี่ อันนี้อะไร
ดูไหมดูออกไหม
อันนี้อะไรดูออกไหม อันนี้ปู
โอ้
นี่ปู
นี่ปูนี่ม้าน้ำ seahorse นะลูกนี่
เออ มาน้ำมาน้ำ อันเนี้ย
นู่นน่ะ ปลาอะไรอะปลาวาฬปลาโลมา ได้แล้วลูกเอาหยิบปูกับมาน้ำขึ้นมาเลย
มายังมายัง อ่าหยิบปูมาเลยค่ะ
ร้อนไหมคะ ร้อนไหม
อุ่นๆ
อ่ะหยิบขึ้นมาเลยหยิบขึ้นมาใส่จานไว้ชวบ
อ่า นี่คือปู อ่ะ ปู อ่า โอเค
แล้วก็อันนี้
สนุกไหมคะ อ่า โอเค
โอเค
ถ้าอย่างนั้นวันนี้ อ่ะน้อง
นี่นะเรียบร้อยเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว ไป
เย
ปิด
้
ฝากปิดฝากจบ
เอ
ฝากจบเร็ว
๊ ฝากช่องก่อน
อันนั้น ยังยังไม่อันนี้เลย
อ่าค่ะ
โอเค
เดี๋ยวนี้ปล่อยไว้ก่อนเนาะน้องฝากช่องก่อนเร็วอย่าลืมอะไร
ฝากช่องก่อนเร็วอย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดติดตามตรงนี้ช่างนี้ช่างนี้
เออ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เนาะ
นะคะ เดี๋ยวน้องครั้งหน้าน้องจะมารีวิวใหม่นะคะ
เออ มีของเล่นอะไรน้องจะรีวิวให้หมดเลยจะเดินตามรอยป้าป๋า
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไป บ๊ายบาย
บ๊าย
ก่อนลูก
สวัสดีค่ะด้วย
บายสวัสดีค่ะ